เมื่อผีคาน PETA PETA ไม่ได้เฮียนแค่ตัวเดียว เพราะวันนี้มันปลุกเพื่อนผีจากนรกขึ้นมาไล่ล่าเรา และนี่คือการต่อสู้กับพิธีกรรมผีอีกครั้ง พวกเราจะสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ไหม ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์คลิปนี้ และไปลุยกันเลยจ้า นี่นี่เรากำลังจะล่าท้าผี เรากำลังจะไปปราบผีแล้วเต้นอะไรกันขนาดนั้นอะฮือ
แหม ก็ฉันรู้สึกว่า
เอ้าทำไมอ่ะ
chapter หนึ่ง เราผ่านมาได้แล้ว แล้ว chapter สอง
ชิว
มันจะยากอะไรขนาดนั้น
เออ ชิวๆจะตาย
อุ้ ยแล้วเดี๋ยว
ชิวเกิน
ฉันฉันเห็นบางคนนะเหมือนเขาใส่แว่นแล้วเขาเหมือนแบบในแว่นตาน่าจะร้องไห้อยู่อ่ะพี่โมวันนี้เราจะไปปราบผี
ทางออกทางออกอยู่ไหน ทางออก
โอ้ยไม่ต้องคิดมากแล้วนะผี
เออ
PETA PETA มันก็แค่ผีคานตัวใหญ่ๆวันนี้มันจะทำอะไรพวกเราได้ไปเหอะพวกเราถ้า
เออ
Let's
อยากออกจากที่
วิ
go
นี่เนี่ยเราต้องทำพิธีแล้วก็ไล่มันกลับนรกไปอีกครั้งหนึ่งฉันเชื่อว่าพวกเราทำได้แน่นอนรวมพลังฮู้
ใช่
วู
พลัง
้
ว้าว
อู
ที่ไหนเนี่
โอ้
้
ย
โฮ
เฮ้ยบรรยากาศดูน่าขนลุกกว่าเดิมเยอะเลยแฮะแต่
จริง
เออ
ฉันรู้สึกว่าเหมือนเอ่อทางตรงเนี้ยมันไม่มีประตูด้วยซ้ำแล้วพวกเราจะออกไปได้ยังไงอะ
ใช่
ผมตันนะ
นั่นน่ะดิ ตันเลยอะ
เราไปไงเพื่อน
แล้วข้างหน้านี่อะไรอ่ะ
เอาละทุกคนเราลองดูกันดีกว่าว่าไอ้ผี PETA PETA นั่นมันจะเล่นยังไงกับเราบ้างประตูก็พังหมดไม่มีห้องเข้าได้เลยแถมตรงนี้ยังเคยมีตำรวจมาด้วยแสดงว่าอาจจะมีคดีฆาตกรรมเด็กหายหรืออะไรแบบนี้ปะ
เฮ้ยนี่เปิดได้
เฮ้ยห้องนี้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 เข้าได้ห้องนี้เข้าได้
โอเคงั้นเข้าเลย
คือเราต้องหาทางออกจากห้องพวกนี้แทนเห
เฮ้ย
อุ๊ยตู้พังหมด
รอ
ใช่
เลยอะ
เอ้ยนี่ไงมีรูนี่
ไอ้เขารู้เขารู้
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ไงมุดได้เฮ้ยฝั่งนี้มีไฟนี่นี่นี่ next level สอง
เฮ้ยโมโมซ่อนตู้
เฮ้ยมันทำยังกับเกมโดเลยอะ
ใช่
คือเราต้องหาประตูไปเรื่อยๆเหรอ
อ๋อ
มามามาทุกคนตามมาตามมาตามมา
มันมืดมากเลยอะ
เลเวลสองถ้าเราเจอทางออกที่ถูกต้องแล้วพวกเราก็จะเจอคำที่เป็นเลเวลสามถูกปะ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
น่าจะนะ
ใช่
ว่านะ
ไม่รู้
ฝั่งนี้มีอะไรไหมพี่โมอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
หาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูห้องนี้ทุกคนทุกคนมามาห้องนี้มาห้องนี้
โอเคๆ
มาเร็วๆ
อะไรอ่ะ
มันคือห้องอะไรน่ะมีตุ๊กตาด้วยนะ
ว้าย
ฉันไม่รู้อ่ะมันมีลูกตาเหมือนแต่โอ้ยมีตุ๊กตาด้วย
ซ่อนตู้
ตุ๊กตาผมตุ๊กตามันมันมันผมยาวขึ้นด้วยเรื่อยๆแล้วเปล่า
แต่ตุ๊กตามองไปทางภาพวาดนั้นนะเหมือนดวงตาสบกันน่ะ
แกบเลย
แสดงว่าเราอาจจะต้องหาตุ๊กตาตัวอื่นมาวางไว้หรือเปล่า
อุ้ยอะไรอยู่ข้างนอกอ่ะ
ฮะพี่โม่เอ้ย
เห็นมั้ยน่ะ
อุ๊ย อะไรไม่รู้มันดิ้นได้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยถุง ถุงขยะ
เอ้ยมันดิ้นใหญ่เลยอะไรอ่ะ
ฮะ
ดูดิมีถุงขยะอยู่ตรงนี้ด้วย
ไม่แล้วแล้วมันดิ้นได้
มียันด้วย
ข้างในอาจจะมีศพคนก็ได้นะ
นี่คือ
อุ้ย
เฮ้ย
นี่คุณผู้หญิงอยากให้พวกเราช่วยไหม
เฮ้ยนายนายมีไฟแช็กไหม
หรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่ของประกอบฉากอุ้ยพวกนายอย่าคิดมากเลยเหอะไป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 กัน
<giggles>
ว่าต่อไปเราต้องไปเล
ทุกคน
เฮ้ยอะไร
เวลอะไร
ที่อะไร
อะไร
เฮ้ย
เอาอะไรอะ
ไอไอไอถุงไอถุงมันย้ายมาตรงนี้ไอถุงมันย้ายมาตรงนี้
อะไรอ่ะ
ตรงนี้ก็มีที่
ไม่ไม่ผม
เฮ้ย
เดียวก็มี
มันพยายามบอกทางเราเปล่า
ไม่มันกันทางไปให้ฉันไปทางนั้นตั้งหากแล้ว
ตรงนู้นตรงนู้นเลเวลสามนะตรงนู้นเลเวลสามนะ
ตรงไหน
ตรงไหน
ตรงนู้นตรงนู้นเราต้องเดินย้อนไปนู่นเลย
โอเค เฮ้ยตกใจหมดเลย นี่พวกนายฉันว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้วนะบางทีไอ้ถุงนั่นมันอาจจะมีตัวอะไรงอกออกมาก็ได้อะ
อุ๊ย
เฮ้ยใครใครเคาะ
แล้วใครเคาะ
ใครเคาะ
ใครเคาะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันให้เราไป เก้าสิบเก้า level อะ
โอ้โห
โอ้โห
เก้าสิบเก้าวันในบ้านร้าง
เก้าสิบเก้าวันในเพตาเหรอ
ทุกคนเห็นในมือผมปะ
เห็น
อะไรอ่ะ
เห็น
มันคืออะไรอ่ะ
จุกนมหมอน้ำยาหยอดตา
ยายาหยอดตา
ของฉันก็มีนี่ไง
เออเหมือน
ของฉันเหมือนไฟแช็กอะ แต่ใช้ไม่ได้ ไม่รู้คืออะไร
ไม่งั้นก็น้ำยา
ที่ทาเล็บเหรอ
ของฉันไม่มี
ล้างเล็บปะเนี่ย
ของเธอน่าจะเป็นยันเปล่ายัน
ไม่รู้แฮะ
เออผมกดใช้แล้วตอนนี้ผมเขียวทั้งจอเลยคืออะไรวะเนี่ย
อ๋ออาจจะทำให้ตาบลิงเอ้ยเฮ้ย
อ๋อมันเป็น
อุ้ย
พี่โบ หูยมันลงมาจากเพดานน่ะ
เออ
ทุกคน เลือดลดนะ
มันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ยจริงเหรอ
ไอไอถุงนั้นลงมาหม่งผมอะเลือดลด
อ้าว มันตกใส่หัวไง
ในนี้ไม่มีของ
เอออ๋อจุ๊บแจงของจุ๊บแจงมันคือฮิว
ฮะ
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
ต้องเลือด
ฉันได้คริสตัลมาหนึ่งนะมีใครเจออะไรเพิ่มอีกไหมอะ
ผมไม่เจอเลย
ผมเอ่อแบตเตอรี่หนึ่งครับ
ตอนนี้มีห้องถูกกั้นด้วยแฮะ
คือต้องเลือดลดก่อนถึงจะใช้ได้นั่นแหละ
เฮ้ย ตรงนี้มีเหมือนคล้ายๆเป็นตุ๊กตากระดาษอะ
เก็บได้เปล่า?
ไหนครับ
เก็บได้เก็บได้นี่นี่นี่เห็นในมือฉันไหม
โอเค เก็บไว้เลยเพื่อน
ฉันว่าจะเอาไว้ใช้สำหรับแบบแปะยันหรืออะไรอย่างนี้แน่นอนเลย แล้ว
แล้วเปิดไฟห้องได้ทุกห้องเลยนะ
เฮ้ย ตุ๊กตาตัวนี้น่ากลัวมากดูดิ
อะไร
โอ้โหมืดเชียว
ดูหน้ามันดิ
เออ
หน้ามันเหมือนเปื้อนเลือดอะ เฮ้ยไฟแช็กไฟแช็กมีไฟแช็กเก็บไว้
เพื่อนเพื่อนชั้นสี่
เฮ้ย
เก็บมาแล้ว
ชั้นสี่
ชั้นสี่แล้วนะ
ไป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 
เฮ้ย รอด้วย
พี่โม่รอเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวผีมันออก
นี่ไงยังอยู่ห้องแรก
ฉันลองเออเปิดเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เนี่ยมีก้อนเพชรอะไรสักอย่างด้วยอ่ะ
ตอนที่เราเก็บอะ
ไปเก็บไว้
น่าจะเป็นเงินนะคิดว่า
เออน่าจะเป็นเงิน
ลองดูในนี้แป๊บนะอุ้ยตุ๊กตามันหันมา
ตุ๊กตาอะไรอะ
มองอะไรจ๊ะ?
พยายามเปิดไฟทั่วๆห้องไว้อะ เฮ้ย
อะไร
มันหล่นใส่หัวทำไม
น่าจะโดนถุงถุงหม่งมาเลือดลดด้วย
<chuckles>
ถุงมง
โอ้ย
มันกระแทกหัวไง มันก็เลยเลือดลดอะ ปกติ
ถุงผ้าห่อศพเราเดินทางมาถึงเลเวลห้าแล้วครับไม่รู้ว่าจะต้องไปถึงไหนแต่ตอนนี้หัวใจฉันหายไปครึ่งนึงแล้วอะ
อืม
โดนมงเหรอ
ลองดูห้องนี้นะเฮ้ยห้องนี้เป็นกรงเป็นกรงเหมือนคล้ายๆกับคุก
เออมีไฟไหมมีไฟไหม
ว้าว
เปิดไม่ได้จะต้องหากุญแจจากที่ไหนสักแห่งในห้องนี้อะ ในฟลอร์นี้ลองไปหาดู
แล้วข้างข้างในมันเป็นไรเพื่อน
กุญแจกุญแจว้ายฝั่งนี้มีผีเสื้อเต็มเลย
อะไรอะ
เฮ้ยอันนี้กุญแจเจอกุญแจแล้ว
ว้าวผีเสื้อตัวน้อย
ฮึบ โอ้ซ่อนทางใต้นี้ก็ได้ฉันขอเปิดของแป๊บนึงนะ ฉันเจอสเปรย์
สวัสดีน้อง
สเปรย์สามารถฉีดอันนี้ได้ไหมอะ
ขี่ผีเสื้อเหรอ
ฟูดอ้าว
อ่ะเพื่อนกุญแจไปได้ไหม
และและฉันฉีดเออ
อันนี้คืออะไร เสาหลักแมลง
ผีเสื้อ เอ้ยฉันฉีดผีเสื้อ
เฮ้ย
อุ้ย
ผีเสื้อเกาะ
ผีเสื้อ
เอ้าเลือด
พี่โม
พี่โม่
เอาเอา
เลือดลดดิ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอา
แล้วเดินเข้าไปใกล้
โดนตลอด
ผีเสื้อ
มันทำไมเล่า
ผีเสื้อกัดอ่ะ
ตอนนี้ฉันฉีดสเปรย์เหมือนฉันมีออร่าบังอะไรสักอย่างอะ
สล็อตไปกลับกลับไปอย่างนี้ก่อนไหมผมมีกุญแจแล้วเนี่ย
เฮ้ย ได้ดิไป ไปเปิดกรงก่อนนี่พวกนายเห็นเห็นตัวฉันไหมตัวฉันเหมือนมีฝ้าอะไรสักอย่างหนึ่งครอบครองตัวเองอยู่
ไม่เห็นนะ
ไม่มีนะ
ปกคลุมฉันฉีดสเปรย์อะน่าจะเป็นสเปรย์ดับกลิ่นเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
สเปรย์กันแมลงหรือเปล่า
โอเคครับ
วะวะ
ข้างในมีอะไร
มุดมุดมุดเข้าไป
ไปไปไป
ว้า
เออ
ว มันมีรูปภาพอะเฮ้ยเราสามารถเปิดหลังรูปภาพได้
เนี่ยอะไรเนี่ย
มี
เฮ้ย
เซิร์ชเซิ
ปุ่ม
ปุ่มอะไรอ่ะ
ร์ชเซิร์ช
เฮ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
ทางออกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ห้องอะไรเนี่ยมียันเต็มเลย
เฮ้ยเราเลือดเต็มมาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยทางออกจริงด้วยเนี่ยเลเวลหก
จุด save จุด save เรามาถึงเลเวลหกแล้วเพื่อนเย้
เย้วู้
เลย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 
รอด้วย
เฮ้ย แปลกจัง ทำไมห้องนี้ถึงเปิดไว้อยู่อะ
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย
อะไร
เพื่อนเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีมี
ฮะ
ฉันเห็นคนเดินแล้วนอกจากถุง เดินแล้วคอขยึกขยึก
ใช่ใช่คนเหรอเพื่อน
มาแล้วเหรอ
สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
มันผีกองกอยเลย
อุ้ย
ฉันว่าไม่เหมือนคนนะบอกแค่นี้
หน้ามันมียันแปะอยู่อะเป็นยันสีแดงอะ
ผีก้องโกย
อุ้ยมันมาแล้ว
โอ้ สวัสดีครับพี่ พี่ครับ
โอ้โห
แล้วเข้ามาห้องเดียวกัน
<laughs>
พี่มายาพี่มายาพี่มายารักกันมาพี่มายอย่าทำแบบนี้
เอาเวรกรรม
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วพี่แกนะพี่แก
เอาผมเจอผิวผีงั้นต่อใส่หัวโอ้ยโอ้ยอย่า
โอ้ตายเลย
หนูไปแล้วหนูไปแล้วหนูไปแล้ว
มัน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 เลิก
เฮ้ย
ข้ามยังมัน
ยางยางมันยังอยู่
มันมันมันอยู่ในห้องนั้นอยู่อยู่ในห้องนั้นอยู่
มันยังอยู่ห้องนี้มันยังอยู่ห้องนี้
โอ้
โอ้ย
คือมันคือมันน่ะวิ่งไล่พี่ไหมประเด็นคือพี่ไหมไม่ไปที่อื่นพี่ไหมวิ่งหาเพื่อนเพื่อ
ตาย
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้องพวกนายนะ
มันเดินออกมาแล้วเดินออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอเค
บ้าบอจริง
เราสามารถทำอะไรเพื่อหลอกล่อมันได้บ้างเอ้ยฉันเจอยันอยู่อันนึงอะ
วิ่งหาเพื่อนทำไม
โอ้โห
หรือว่าเพราะผมเปิด
ทำอะไรแล้วเหรออย่าไปอยู่ใกล้มัน
ดวงตามันมองไปด้านล่างหมายความว่าด้านล่างอาจจะมีอะไรบางอย่าง อยู่ใต้นี้เหรอ
ผมเปิดไฟใส่มันแล้วเปล่ามันเลยวิ่งไล่
ฉันไม่รู้
แป้งระวังผีเสื้อระวังผีเสื้อ
โอเค
เออทำไมจู่ๆมันวิ่งไล่
นี่นี่ฝั่งนี้มีเลเวลเจ็ด ตามฉันมาตามฉันมา
เข้าตู้ก่อน
ฉันเก็บเทียนได้ด้วยอ่ะแล้วก็มียันอะไรแปลกๆถ้าเราแปะยันไว้ตรง
แป๊บนะแป๊บนะ
เพื่อน
ผนังหรือว่าประตูมันอาจจะเข้าไปไม่ได้
ฉันฉันไม่ได้อยากขัดหรอกนะแต่ว่าก่อนเดินขึ้นไปอ่ะมองทางด้วย
โอเค อู้เลเวลเจ็ดแล้ว
รอเพื่อนก่อนไม่เหลือ
อุ้ยมันไปไหนแล้ววะ
เดินไม่ได้เลยมันอยู่ตรงทางเดินอ่ะเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้เมื่อกี้มันกลางแขนเลย
เฮ้ยฉันกลับไปไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะทำไงดีอะสล็อต
แป๊บหนึ่งดี กำลังวิ่งไป
มาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เร็วๆเหอะ
จุ๊บแจงฉันว่าเราต้องเราต้องรีบฉีกไปนะตอนตอนนี้มันหันไปฝั่งนู้นอยู่อะ
โอเคโอเค
มาแล้ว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 
วิมันกางแขนกางขาโอ้โห
ว้ายมีในนี้เลยเหรอ
อุ้ย
นี่ฉันจะบอกว่าตรงนี้มีเครื่องรางนะพี่กิตพี่กิตมาเอาเครื่องรางหน่อยเร็ว
ฮึบอ่ะไล่เรียบร้อยทำไงได้ครับเนี่ย
มีเครื่องราง เราสามารถทำอะไรกับเครื่องยางเครื่อง
อ๋อ
เครื่องยาง
เพิ่มเลือดมันเป็นที่เพิ่มเลือดป่ะ
เพิ่มอ๋อเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
มันเอาไว้เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
โอเค
โอเคหุย เลือดฉันเต็มเลยอะ
ผมเฮ้ยเสียงอะไร
เจอชั้นแปดแล้วนะไปเลยไหม
รอฉันด้วยดิ
ใจเย็นๆพี่โม่ใจเย็นๆ
ต้องตามมันไปเหรอ
ฉันว่าฉันจะลองตามมันไปเอ้ยตุ๊กตาตัวนี้หน้าดำปีเลย
หวัด หวัดดี
เอ้ยทำไมเข้ามาไม่ได้วะอ๋อจุ๊บแจงอยู่ข้างใน
<laughs>
เอาพี่โม่
หวัดดี
ตกใจหมด
เปิดประตูดิเปิดประตูก่อนมันมา
เฮ้ยมันเดินมันกำลังเดินไปอยู่
ไม่แล้วแบบเปิดประตูเข้ามาไม่ปิดโอ้โห
ปิดทำไมแล้วยิ่งปิดเดี๋ยวเดี๋ยวแบบว่ามันก็จะรู้สึกว่าผิดสังเกตไง
โอ้
อ๋อเปิดไฟด้วยโอเค
โอ้มันกำลังเดินมาหน้าห้องเรานะฉันว่า
มุดแล้ว
ฉันลองแง้มดูหน่อยดีกว่า อาตาเอ ว้า
ขวา
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อย่ามา อย่ามา อย่ามา
เพแป้งรอไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วทุกคนไปแล้ว
ไปไปไปทุกคนไป
เวรกรรม
แป้งรอไปแล้ว
โอเค ฉันแปะอยู่นี้ฉันแปะอยู่นี่
ฮ่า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 ไอ้เจ้าเซอร์เอ้ย โอ้ยมันกระเด้งกระเด้งอยู่หน้าห้องฉันอะ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยมันกระแทกมันกระแทกประตูฉันมันกระแทกประตูฉัน
พังแน่
มันพังประตูได้ด้วยนะ
ใช่
ห้องเมื่อกี้มันพังประตูเละเลยนะ
ไม่มันมันกำลังจะพังประตูตู้ฉัน
ทำเป็นเล่นนะ
โอ้ ไปแล้ว
ได้ยัง
มาเร็ว เรารอนายอยู่ตรงหัวโค้งของห้อง
เออ ปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยเอาไม่ใช่สล็อตนี่หว่า
อุ้ยมันมามันเดินมาว่ะ
<laughs>
ไปแล้ว
มันเดินมา
รถ เอาเรื่องว่าเราไปเลย
เอาไปไป
มาแล้
เอาภาพนี้ไม่อยู่
ว
วิ่งหน้าตั้งไปเลย
เพื่อเธอ เราต้องไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณเอ้ย
เฮ้ยมันตามมาไม่ได้มันตามมาไม่ได้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
วู
โอเค
้ ทำไมหัวใจฉันเต้นละเอ้ย
วิ่งขวาด้วยเหรอ
เราเราเราพุ่งไปเลยอะ
เออ เฮ้ยเพื่อน
ว้า ย
เพื่อน
ฮะ
อะไรเลย
มันมันไม่ได้มีแค่ตัวนั้นแล้ว
ฮะ
มันมีผีผู้หญิงด้วย
ผีแบบใด
ฮะ
วิแต่เขาตัว
อุ๊ย
โอ้
ม่วงมากเลยนะ
ตุ๊กตาเปล่า
มัน
ฉันไม่รู้อะ
มันใช่กิโมโนเหรอ
เขาอยากจะคุยกับเราหรือเปล่า
เหมือนเหมือนเขาแบบตัวสีม่วงแล้วคอเขาพับลงมาอันนี้ไม่ใช่ชุดกิโมโนหรออาจจะเป็นชุดซินเดอเรลล่า
โอเค งั้น แป้งแป้งเข้าไปคุย
ไม่เอาอะฉันอยู่หลังตรงนี้
พี่กิตเข้าไปคุยดิพี่กิต
งั้นอีวาอีวาเข้าไปคุย
อุ้ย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 
ว้าย
ว้า เฮ้ยแบบได้
คืออะไรอ่ะเขาตาบอดเหรอ
เฮ้ยเหมือนเหมือนข้าง
เฮ้ยเขาตาบอด
เฮ้ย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 ตรงนั้นไม่มีประตูไม่มีประตูอยู่ตรงนู้นระวัง
หลังเขาจะมีอะไรปะ
มีประตูมีประตู
นะระวัง ว้าย
เฮ้ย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 
อุ้ยเขาขวางประตู
อุ้ยเขาขวางอ่ะ
อ้า อยู่เฉยอยู่เฉยนิ่ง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 ไอ้นิ่งนิ่งนิ่งนี่ก็ตายนี่ก็ตายงั้นฉันไปงั้นฉันไปงั้นฉันไปแล้
ไปแล้ว <laughs>
ว
ไปแล้วฉันปิดประตูให้แล้ว
โอ้โห ระวังผีเสื้อนะ
<laughs>
อะไรวะน่ะ
แล้วทำไมเข้ามาไม่ได้
แล้วมันขวางอ่ะ
วิ่งดิวิ่งล่อมันดิวิ่งล่อมันดิ
สวยแล้ว สวยแล้วพี่ไม้ ว้าย พี่ไม้มาพี่ไม้มาฉันเตรียมปิดฉันเตรียมปิดฉันเตรียมปิดพี่ขิดมา
โอ้
โอเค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 โอ
พี่ขิดมา
โอ้
เค
บึม มันคือตัวอะไรอ่ะ
ผมคิดว่าน่าจะทางนี้เพราะมันขวางทางอยู่
มันเหมือนเป็นฤาษีนะฤาษีกายหยาบม่วง
ใช่ครับทางนี้ครับชั้นสิบเอ็ด
มือสีม่วง เย
มันใช่ฤาษีเหรอมันเหมือนใส่กิโมโนน่าจะเป็นผู้หญิงนะ
้
ผู้หญิงมั้ง
เป็นผู้หญิงอะไรล่ะหนวดขาวขนาดนั้น
แต่เสียงมันฮือฮาคุณลุงมากเลยนะ
ฉันอยากรู้มากเลยมันมีกี่ชั้นน่ะ
น่าจะมีสักร้อยห้าสิบชั้นน่ะ
โอ้โหเก้าสิบเก้าว่าเยอะแล้ว
โอ้ตายแล้ว
เยอะจัง
ฉันลองไปดูห้องอื่นนะ
มีไฟไหม
เฮ้ยตรงนี้ไป อ้า
เฮ้ยเจออีกแล้วเหรอ
มันมามันเดินมาที่ทางเดินเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเราทำไงต่อไป อุ้ย มันกำลังเอาหัวหมกไอ้ถุงถุงศพนั่นอยู่อะ
หมดแล้ว
เอ๊ะ เว้ยเว้ย
นิสัยแย่
ทุกคนมันอยู่หน้าทางขึ้นชั้นสิบสอง
อุ้ย
เอ่อทางนี้ใช่หรือไม่
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเจอแบตเตอรี่บอกผมนะผมขอแบตเตอรี่นะ
โอเคโอเค
โอเคถ้าเจอเดี๋ยวบอก
เฮ้ยฉันเจอไฟแช็กพี่กิตไฟแช็กไฟแช็กเก็บเลย
อ่ะเอาไว้ไว้ไว้สำรองก่อนแล้วกันเผื่ออุ้ยเผื่อใครเป็นไรอ่ะ
เก็บใหม่เลยเก็บใหม่เลย ถ้ามันอยู่ที่ทางขึ้น
แวร์ฮู
น่าจะเป็นทางอ้า พี่มา เอามาทำไม
แหววแหวว
เอามาทำไม
แหววแหวว
แวร์แวร์ฮ
มันไม่พังหรอกูเนาะมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
นั่งนั่งไว้
แล้วแล้วตู้นี้มันไม่ใช่ตู้ของหนูอ่ะ
ออกไป
เฮ้ยหนูไป
เข้าแล้ว
จะออกอยู่
ละอ๋อ แบบ
โดนมันกินเหรอ
อุ้ยโอ้โหมันเคี้ยวด้วยอ่ะมันเคี้ยวดังกรอบกรอบกรอบอ่ะ
อุ้ย แหมคนที่อยู่ในตู้มีสิทธิ์ที่จะพูดเหรอ แหวฮูแหวไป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 พี่กิตไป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 
เร็ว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 ไปไปไป go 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 go
มาแล้วมาแล้วเพื่อนเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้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 ยชนศพชนศพไปชั้นสิบสอง เฮ้ย
อ้อ
กว่าจะรอดได้
โอ้
โอ้ยแทบแย่
ผมเพิ่งรู้ว่าตอนตอนฟื้นมาใหม่เลือดไม่เต็มเหรอเลือดไม่มีเลยต้องหาเลือดกดเอง
เออ ฉันมีเลือดอยู่นะแต่ว่าเมื่อกี้ฉันโดนมันซวบไปหนึ่ง
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยสวัสดี
หมดเลย
ไอ้โล้น
โอ้โหมายืน
สวัสดี
<laughs> มันหาของหมดแล้วพี่ว่ามันหาของห้องนี้
ตกใจหมด
เออ
หมดแล้ว
ว่า
โอ้ย
แค่ห้องนั้นห้องเดียวห้องอื่นยังไม่ได้หา
มันเหลืออะไรแล้วนี่
ไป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 แยกย้ายกันหาของเลย เฮ้ยตรงนี้มีมีห้องแอบตรงนี้มีห้องแอบหลายห้อง
ตกตกใจจริงอ่ะ
โอ้ยผีเสื้อฉันไม่ชอบ
เออ
ตกใจจริงไงดินึกว่ามีปีศาจตัวใหม่ปีศาจหัวล้าน
เออ
ตามจุ๊บแจงไปแล้วโอเคจังหวะนี้แหละ ทางของเราทางของเรา
วิ่ง
ว้าว ไปแล้วมันไม่ตามโอ้ยไม่ตามก็ผีแล้วโอ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้สิบสี่สิบสี่เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ฉันอยู่เหนือบันไดห้องที่สิบสี่
โอ้โฮ
แป๊บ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 
ไปแล้วโว้ย
เอาเลยผมมาหาแบตเตอรี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมตามไป
มาเลยมาเลยมาเลย วู
เฮ้ยมัน้มาได้ไหมมันมาได้ไหม มาไม่ได้
ฉันว่ามันมาไม่ได้นะแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีทูตผีประจำอ่ะ
โอ้โห
คิดแรงเกิน
มีคนกรีด
ฉัน
เออ
แรงมาก
ตาย
ไม่เป็นไรหรอกจุ๊บแจงเธอเพิ่งตายหรอ
มัน
ทำใจให้ชินนะ
จะถามมันคำหนึ่งนะมันปกติมันพังตู้ได้ไหม
มันพังไม่ได้แต่ว่ามันมันจะเอาหน้าจุ่มเลยล่ะ
อืมเมื่อกี้ฉันโดนทุบตู้เพื่อน
อุ้ย มันเริ่มเรียนรู้แล้วสินะ
เออ
ใช่
มาแล้ว
เรียนรู้ว่าวิธีการเอาชีวิตรอดของเรามันเป็นยังไงมันก็เลยทำแบบนั้น
มันเริ่มมีความฉลาดเฉลียว
มันอยู่เป็น
มา
โอเค เจอถุงก้อนเนื้อหล่นใส่หัว
ฉันมีประทัดด้วยนะฉันคิดว่าถ้าฉันเจอมันฉันจะใส่ประทัดใส่มันอะ
เออลองปาใส่หัวหัวดิ เอ่อผมเห็นแบบ
ดู
ผมใช้อะไรไม่รู้ผมเห็นถุงศพเห็นเห็นของหมดเลยคืออะไรเนี่ย
โอ้มันอาจจะแบบเหมือนเป็นนิมิตปะ
เนตรเนตรวงแหวนเหรอ
เนตร
แกมาดูห้องนี้ดิ
เออ
เนตรเหรอ
ห้องนี้เธอจะรู้ว่าเจ้าของเก่าเขาคือ
ไหน
นี่เลย
เข้าห้องมาเปิดไฟด้วยดิ
โอ้โฮ
เพตาเพตา
เพตาเคยอาศัยอยู่ในห้องนี้เหรอ
เฮ้ย
อุ๊ย
มีปุ่มมีปุ่มประตูลับ
อ้าว
นี่ๆๆตรงนี้ไปได้
ไอ้ยา ไปเลยลุย
เจอเหรอ
ฉันจุดเทียนไว้หน้าห้องนะ
โอ้
พี่พี่ไม้
มีเทียนอยู่หน้าห้องนะ
ฮะฉันวิ่งตามตะกิดอยู่
จุด
ตรงนี้กระดับตรงนี้ยายาต้องยา
จุดยังอ่ะเทียนอ่ะ
ว้า นั่น
บอกว่ายา
ฉันเหมือนได้ยินคนกรีดร้อง พี่โมลองดูดิเขามากันยัง
เอ่อยังนะ ผมยืนอยู่ตรงมุมเอ้ยมานี่มานี่มานี่ไม้ถอยมา
โอ้โอ
อะ
ไม้ถอยมาถอยมา
เห็นเทียนของฉันยังอ่ะฉันจุดเทียนไว้อยู่หน้าห้องอ่ะ ไปเร็วจุ๊บแจงเดี๋ยวเราไปตั้งหลักก่อน
ไป
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนนะผมเมื่อกี้ผมวิ่งหนีมันมา
ฉันตกหลุมมันด้วย
เดี๋ยวผมผมเดินอยู่ตรงมุมให้
เฮ้ย มันมีทางลับแบบนี้โอ้ข้างล่างเป็นทางยาวเบือดเลย
โอเค ผมเจอแล้ว
ฉันเพิ่งตกหลุมไปนะเนี่ย
ที่พวกคุณกดปุ่มแล้วต้องต้องมาโผล่ห้อง
เดี๋ยว
ฉันว่าเราจะไปแค่คนเดียวไม่ได้หรอกเราต้องไปพร้อมกันอะ
นี้
พี่กิตมา
เจอยังเจอยัง
มาแล้ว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 
เจอแล้วเจอแล้ว
ยอดเยี่ยม
เย้ ไปๆๆ
ไปไหนกันน่ะ
ข้างล่างตรงนี้เป็นทางยาวๆอ่ะ ฉันไม่รู้ว่ามันจะไปที่ไหนนะแต่ว่า น่ากลัวใช่ย่อยเลยนะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่
เขาวงกตเลยอะ
หรอก
เฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นฉันเห็น ผี
อะไร
อะไรอ่ะ
ผีผีพี่โมกับพี่กิตแล้วก็พี่ไม้อะเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนนะ
อะไรอ่ะอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
ฮะ
มีตู้เซฟด้วยมีตู้เซฟ
ไม่มีตู้เซฟด้วยนี่ โหรหัสอะไรนั่นน่ะ
เอาละ
แล้วเราจะใส่รหัสยังไงได้อะเราต้องหารหัสก่อนอะ อืม
ยากเชียว
เปิดไม่ได้ด้วยเก๊ะ
ลองดูในตู้สิ
เอ้าตันหมดแล้วนี่
เออ
ตรงนี้มีสวิตช์ไว้เปิด
อืม
เอ้ยอ๋อนี่นี่นี่แป๊บแป๊บแป๊บ
ฮะ
เอ่อเลขสี่เลขสิบแล้วก็เลขแปด
ไหนขอดูสิ อ๋อจริงด้วย I V X แล้วก็ V I I I
สี่
สี่สิบ
สิบแปด
ว้าว
อ่ะนี่ไง
ไปได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เหมือนกับ
คืออะไรอ่ะ
มันเหมือนกับเป็นทาง
ทางเห
ทางใหม่
ต่อนะ
รอ
เหรอ
ไปดิ
ว้าว
เฮ้ยมาถึงหัวใจเต้นเลย
เฮ้ยมันหัว
โอ้
ตรงนี้ก็เหมือนเป็นห้องว่างๆธรรมดาธรรมดา แต่มีสวิตช์เปิด
อุ้ยไอ้หล่นมันเนี่ยกุญแจ
เฮ้ย
ฮะ
เก็บดิเก็บดิ
กุญแจ
แล้วกุญแจจะเอาไปเปิดที่ไหนอะตรงนี้ไม่มีห้องเลยสักห้องเดียวอะ
คือจะบอกตะกี้
ไม่มีชื่อกุญแจด้วย
จะบอกว่าตะกี้ผมวิ่งหลงทางไปเจอประตูอะไรไม่รู้มันมีกุญแจมีมีโคมไฟอยู่หน้าบ้านสองอัน
โอ้ถ้างั้นเราลองเก็บกุญแจนี้เราขึ้นไปดูกัน
เราต้องกลับไปทางเดิมเหรอ
อ๋อคือต้องกลับไปชั้นที่แล้วเหรอ
อืม
ฉันคิดว่าน่าจะใช่นะ ตรงนี้เป็นทางตันแล้วอะเขาแค่อยากให้พวกเรามาเอาของปริศนาเฉย
เมาของไง
กุญแจเฉย
ๆ เออถ้าตรงนี้ก็ต้องลง
ปริศนาฟ้าแลบ
บึ๊บ แล้วใครรู้บ้างว่าข้างบนเนี่ยไอ้สองตัวนั้นมันมันไปชั้นอื่นหรือยัง
ๆอยู่ชั้นนี้แหละ
ไม่มีทาง
มันมันง่ำผม
มันวนอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อน
ระวังนะพี่โม
ไปทางไหน
เดินดุ่มๆออกไปแบบเอ๊ะ เมื่อกี้เห็นชัดๆเลย เห็นชัดๆเลย
ต้องไปทางไหนต่อ
ตรงไปปะฝั่งนี้แม่ขวา
นี่ปะ
เฮ้ยมันไล่มาแล้ววิ่งมาไล่ใครอ่ะ
นั่นมีผีที่แบบไล่แล้ว
มันไม่ได้ไล่เรา
พี่คิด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 หาทางหาทางหาทางปิดประตูแล้วปิดประตูปิดประตู โอ้โห
แปะยันเลยผมแปะยันเลย
นั่งก่อน
เอ้ยเอ้ย
คือต้องไปทางนั้นใช่ไหม
นี่เหมือนยันช่วยไล่มันได้จริงนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมหนีมา
อุ้ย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 
ถ้าเราอยู่ในห้องแล้วเราแปะยันมันจะปลอดภัย
ว้า ยสองทาง
มี มีคนโดนแล้ว
สองตัวสองตัว
โอเคกันพวกเราจะรออะไรเราไป
โอเคโอเค
โอเคงั้นไป
เฮ้ยมันกลับ
จะเข้าตู้
ว้า
มามันกลับมา
หนึ่งแล้วนะ
ยเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องอ่าห้องนี้มันมียันเว้ยน้อง
อุ้ยสองฝั่ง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 
โอ้โห
เอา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 
มันอยู่สองตัวเด้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามียันเรามียัน
เรามียันเราจะกลัวอะไร
เจงเรามียันแล้วเรามีพลุด้วยฉันจะวางพลุใส่มัน
เฮ้ยเฮ้ยมันทุบตู้แจงพี่โม่
เจอพลุไปหน่อยเจอพลุไปหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเข้าเฮ้ย
เข้าไม่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมาสนใจพลุมาสนใจพลุไปพี่กิตไปไปไป
เฮ้ยมันสนใจพุมันสนใจพุ
โอ้มันเอาไว้ทำอย่างนี้นี่เองพลุ
พี่โม่มันยังอยู่
ไม่เคยเห็นพวกนะโอ๊ย
อย่าบอกนะพี่ไม้ตายเหรอ
โอ้โหมันอยู่หน้าห้องเลย
ไม่ไม่ไม่ไอถุงนั้นมันชนแล้วมันเลื่อนรถ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ทางนี้ทางนี้นี่
เฮ้ยนี่ไงประตูนี่ไงประตู
ใครมีกุญแจ
ผมผม มัน
ใครใครได้ไหม
เดี๋ยวรอ รอ
รอรอก่อนไหม
เดี๋ยวรอไหมรอไหมถึงไง
จุ๊บแจงจุ๊บแจงเดี๋ยวฉันจุดเทียนไว้นะทางที่ถูกต้องอ่ะ
ฮะ
แล้วเธอมาตามเทียนของฉันโอเค
เราพยายามตอนนี้ฉันติดอยู่ในห้องกับพี่โม่ตอนนี้ฉันโดนลุมอยู่สองตัว
ทางที่จุดเทียนคือทางที่ถูกต้องนะ ถ้าเกิดว่าพวกนายมีประทัดอะจุดต่อหน้ามันแล้วมันจะยืนมองประทัดเอ้ยเฮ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 ้ยพี่ไม้มันมาพี่ไม้มันมาพี่ไม้มัน อย่าบอกนะพี่ไม้อย่าบอก
มันตามมันตามมาตามตะกิดตามตะกิด
แน่ใจ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจอฉันไม่ม่วง
จอดม่วง
ถ้ามันตามถ้ามันถ้ามันตามเราจอเรามันจะแบบบุ๊บบุ๊บอะ
อุ้ยมันพังประตูผม
แต่จอฉันบุ๊บ
เอางั้นนายด้วยเหรอ
น่าจะทางนี้เหรอ
มันพังแต่ไม่ตาย
เออมีคนบุ๊บ <laughs> มีคนบุ๊บ
ฉันตายเฮ้ย
มีคนบุ๊บ
พี่คิดมาพี่คิดมา
ไปเลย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 
โอเคเราเจอประตูแล้วเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเร็วมาตามมาอยู่
ไปเลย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 
เรียบร้อยหมดแล้วหมดแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
อู้
อุ้ยช้าเหลือเกิน
แล้ว
แล้วประตูนี้พาเราไปไหนเนี่ย เฮ้ย
ชั้นสิบหก
สิบหก
แค่สิบหก
สิบหกนี่คือทางออกแล้วใช่หรือไม่
ไม่รู้
บึ้ม
มันมีกี่ชั้นก่อน
โอ้ยัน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  โอเคห้องฉันไม่อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ห้องฉันนี่แหละ
โอเค
โอ้
<laughs>
ยฉันเจอชั้นสิบเจ็ดแล้วเจอกับชั้นสิบเจ็ดนะเพื่อน
ไปแล้วเว้ย
โอเค
เฮ้ยโอ้ยขอดื่มยาแป๊บ
รอเพื่อนก่อนจะรถ พี่กิจกับพี่โมยไม่มา
โอเค ชั้นที่สิบเจ็ด
เอ๊ะ
Let's go
แล้ว ขอให้เป็นทางออกด้วยเถิดเพียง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 อุ้ย
โอ้ยฉันรำคาญไอ้ตัวนี้
ฉันก็เหมือนกันอะ
เฮ้ยข้างหน้ามันเห่อเยอะ
เฮ้ยทำไมตุ๊กตามันหัวขาดอะ
โอ้เราต้องประกอบปะเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งไล่อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เออตัวเดิมตัวเดิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้
ย
ย
เอาเอาไม่โดน
ตัวเดิมครับผม
โอ้ย
ตัวเดิมครับผม
หนูไปละ
โดนเคี้ยวอร่อยอร่อย
โอ้ ทางลับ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  ห้องนี้อาจมีทางลับโอ้ยห้องนี้มีผีเสื้อเต็มเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ไม่มีสเปรย์
เฮ้ยโอ๊ย
เอาแป้งแป้งรีบเข้าไปแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันได้การ์ดอะไรไม่รู้อ่ะสีแดงอ่ะ
การ์ดการ์ดการ์ด
การ์ดอะไรสีแดงๆเฮ้ยการ์ดการ์ดใส่หรือ
การ์ดแร
มันน่าจะไปไปไปใส่ได้ข้างนอกอ่ะ
เปล่า
perk เหรอฉันน่าจะได้ perk ใหม่นะ
อืม
เฮ้ยตรงนี้ทางทางทางตรงนี้
เย้เจอแล้วเจอแล้ว
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
วู
อุ้ยแป๊บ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 
้ รอรอรอฉันรออยู่
วู้ ฉันว่าฉันนี้แหละ
ไปไป
ฉันได้
เร็วทุก
ไปไป
กิน
คน
ฉันได้กินอิสรภาพ เฮ้ย ข้างหน้ามีประตูถูกปิดอยู่
แน่ใจเหรอ
อะไรกันเนี่ยบรรยากาศห้องมาดูเปลี่ยนไปนะ จากที่เป็นแบบว่าห้องปิดมิด
เฮ้ยขวาไปไม่ได้
ปิดทึบอะ
ซ้ายก็ไปไม่ได้
เอาแล้ว
เออ
แล้วเราจะไปยังไงอะโอเค ว้า
ว้าว
อุ้ยเปตา
ย เอ้ยเอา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 
อ๋อเอาตายเลย
มันมันเข้ามาได้เหรอ
ฉันไม่รู้
เฮ้ยเราต้องหนีเหรอ
เราต้องตั้งหลักกันก่อนนะเมื่อกี้เมื่อกี้มันพอเราไปฝั่งนู้นมันออกมาทันทีเลยแสดงว่าเราต้องรีบวิ่งกลับมาในเส้นทางเดิมให้เร็วที่สุด
เฮ้ยมันนี่ประตูพังมาแล้วประตูพังแล้วไม้พังแล้ว
ไปไหม เออเนี่ยมันพังสิ่งกีดขวางมาแล้วนะ
อ๋อ
ขอบคุณมากนะเราต้องยอมตายครั้งหนึ่งเพื่อให้มันพังสิ่งกีดขวางเนี่ยนะ
โอ้โห
หรือไม่ก็รอให้เพื่อนตาย
โอ้ จริงๆเราก็น่าวิ่งแอบอะเมื่อกี้
อันนี้มีอะไรไหม
ไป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  เฮ้ยทางทางนี้ฉันได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะ
ตอนนี้พวกเราไม่มีเลือดกันแล้วนะทุกคนพยายามหาเลือดไปด้วยนะ
เจออยู่อันหนึ่ง
ฉันจะพยายามหาให้นะ
อุ้ย
ดูจากสภาพ ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วไอ้เหงาเหงาเหงามาแล้วเหงาอ่ะ
เหงาเหงาเหงา
เหงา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 
โอ้หน้านี่แหละเนี่ยออกไปซ้ายเจอเลย
ว้าย ฉันล่อมันมาแล้วเพื่อนฉันล่อมันมาแล้ว
ไม่แล้วเราจะไปยังไงทางนั้นอะ ว้า
โอ้
ย
แล้วพวกนายออกมาทำไมเล่า
แล้วพี่โม่มันเปิดประตูอะ
ตรงนี้ไม่มีประตูลับโอเค
เดินกลับมา
โอ้โอ
เอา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 สรุปแก แกจะ
วิ่งแล้ว
แกจะฆ่าใคร โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพังมันพังตู้
ที่นี่ที่ไหน
อุ้ยจุ๊บแจงตกใจตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เดินออกไปแล้วเดินออกไปแล้ว
เทียน
โอ้มันเดินออกไปทางเดิมแล้วนะทุกคน
เฮ้ย แป๊บนะเหมือนทางมันวนปะ
เขาวงกตเหรอ
น่าจะต้องหาทางไปต่อที่เป็นห้องปะ
อื
เออเหมือน
ม
รอเพื่อนก่อนไหม
ทางมันวนอ่ะ
เฮ้ยวนจริง
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวแต่ทางมันคล้ายๆกับ ภาคหนึ่งเลยอะใช่ไหม
เพตานะ
เออ
คิดไปเองไหม
จริง ตอนนี้ตอนนี้มันเหมือนกับภาคหนึ่งเลยเหมือนเราย้อนกลับมา
เฮ้ยจุ๊บแจง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมเจอพีตาพีตามาอยู่ข้างหลัง
เข้าเลยเข้าเลย
แสดงว่าตอนนี้เราไม่ได้หนีแค่ไอตัวบ้านี่แล้วเราต้องหนี PETA PETA ด้วย
แล้วมันกลับมาได้ไงอะ
เอือ
ฉันกลับมาที่ทางที่ยี่สิบอะ หนูเดินออกมาเลยหนูเดินออกมาเลยแบบชิว
โอเค
ๆทางเขาวงกตทางเขาวงกต
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกเพื่อนมา
ตรงไหนจุ๊บแจงตรงไหน
โอเค
แต่คิดคิดว่าอาจจะต้องใช้กุญแจหรือเปล่าเนี่ย
ต้องหากุญแจอีก
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ลองเปิด
พวกนายอยู่ไหนกันอะ
เออ
กำลังหากำลังกลับไปหานายเราหลงทางเหมือนกัน
จะให้ลองเปิดไหม
พวกเราก็หลงทางเหมือนกัน
มันจะเป็นทางยาวๆอ่ะมันจะไม่มีทางไปต่อเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันวางไฟ
พยายามหาของ
เราต้องตามหาไฟของพวกพี่ไหม ไหนอะไฟเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มานี่มานี่มานี่
อู้ ตรงไหนตรงไหนคือทางออก
ผมเจอห้องอยู่ทางนี้ทางนี้
เจอห้องแต่ยังไม่ได้ลองเปิดนะ
มาเลย
เดินตรงไป
ฮะ
อ๋อ เอาจริงนะมันคือภาคหนึ่งเลยทุกคน
โอ้
มันคือภาคหนึ่งเลยที่จะมีห้องหลายๆห้องแล้วให้พวกเราเนี่ยอยู่ในเขาวงกตไปเรื่อยๆเฮ้ยแต่ตรงนี้ดูเปลี่ยนไป ดูดิ
นี่เพื่อน
จริง
ผนังมันคือเหมือนผนังชั้นสองอะ
เปิดได้เปิดได้
พอเปิดประตูแล้ว
อุ้ย
เอ๊ะฮะ
รอดแล้วเหรอ
Alive
ผ่านแล้ว
อ๋อ รอดแล้
เราผ่านแล้ว
ว
เย้
โอ้คุณเลเวลยี่สิบเลยอ่ะ
ยาฮู
เออ
โอ้โหโคตรโหดอ่ะพวกเราเนี่ยสามารถรอดชีวิตจากผี PETA PETA ได้จนสำเร
เย็
จ
้
และประตูสุดท้ายเป็นประตูทางออกสู่โลกแห่งความเป็นจริงของพวกเราโอ้ยตอนแรกคิดว่าเราจะต้องอยู่ติดอยู่ในนั้นอีกประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบชั้นแล้วดิอ่ะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ่ะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
เองขอสุ่มเล่นก่อนละกันเพื่อให้หายกลัว
อ่าก็เป็นว่าใครชอบเกม PETA PETA แบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้ครั้งหน้ามาล่าท้าผีกันต่อนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บาย ตามอยู่
ว้าย
เขาเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะ
อะไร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 
อะไรอะไรอะไร
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยฉันเก็บหุ่นไม้ก่อน
เอา
แล้วใครใครตายเมื่อกี้
พี่ไม้
ฉันนะดิ
จุ๊บแจง
พี่ไม้ตายไปแล้วอะ
ยังจะไม่ยังอยู่
จุ๊บแจงจุ๊บแจง
ไม้ยังอยู่ยุบเจง
ให้กลับมาได้ไหม
อุ้ยเอ้า
เอาพี่ปา
เอาทำไมเอา
โอ้